เหมือนเขาจะจัดทางด้านตัวเนเจอร์เฮดมาเป็น safe lane ชนกับบีทมาเตอร์นะ จะได้ยืนระยะแล้วก็เคาะหน้านั้นตัวอันไดอิงไปเลยมันนี้ บางทีก็เอาซัมมอนบอดี้บล็อกเนี่ยทำให้อันไดอิงโดนยิง
I have a pretty good idea how this will turn out.
ฟรีนะครับ เขาก็สลับอาบาดอนนะไปชนกับเลนทางด้าน เคียอตไนท์นะครับผม ตู้มามาเรซอครับใส่นั้นสุพรีม สุพรีมวางแรมนั้นไปแล้วเซฟก็บดไปเลยฮะสุพรีมเรียบร้อยครับ ได้ first blood ไปก่อนแล้วสำหรับทางด้านเซฟ ท็อปสันก็ไม่ได้ออกเลนอะไรมากครับหวานหวานกันเลยทีเดียว ตุบายแบร์ซอ เปิดไมค์ครับปั๊มย้ำใส่นั่นฝั่งสุพรีมฮะ
Сейчас поиграем.
สุพรีมก็เรียบร้อย วิซาวครับไล่มา เขียนนั่นซัมมอนบอลไปก่อนนะ จับบล็อกพอคลอกกระบอกสับมาเซฟจากการนั้นซิปไปฮะเรียบร้อย ซื้อเกิดมาเลยครับทางด้านฝั่งซิปครับมารับคีปกองนี้ฮะ จีจ้าจะจัดครับโอ้โห พี่ซิป
Radiant structures are fortified.
ฟอร์จูนครับผมล็อกกันไว้ จับล็อกพาวเวอร์คล็อกแล้วเพียวเฟรมหยอดย้ำต่อครับทางด้านสุพรีมแตกพ่ายฮะ เลเวลสี่เองนะ โดนพี่ท็อปกดไม่พอแถมยังโดนคอกเวิร์กเดินเข้ากลางฮะ
Tower has some radiant shape.
มาแล้วครับแพ็คที่ ผมวาดหวังไว้มันจะเกิดขึ้นในทุกครั้งที่มีการเล่นเคไอตัวของฝั่งอาบาดอนนะ คือมีอะไรก็แล้วแต่วาร์ปลงมาเสริมแล้วก็อาบาดอนตีป้อมเอาไว้แลกสปีดมา โอ้ยโดนฟอร์จูนสวนมาแล้วเพียวเฟรมครับอิมเมอร์ชันละลายครับแล้วโดนหยอดหรือเปล่าเกือบตายฮะ ต้องถอยออกก่อนครับทางด้านฝั่งสุพรีมไม่งั้นโดน ฮะ
You're looking for Radiant's bottom tower.
ฟอร์จูน เอ็นยัดลงต่อแล้วก็เพียวเฟรมครับ ขึ้นเลเวลแปดครับอัดเพียวเฟรมเต็มฮะ หยอดลงไปแล้วก็ชาร์จเต็มครับแล้วก็หยอดลงครับต่อแล้วก็หยอดลงอีกฮะ
Own it!
หยอดลงแล้วก็ชาร์จชาร์จแล้วก็หยอดนะ อะไรจะขนาดนั้น แปดศูนย์ไปแล้วครับตอนนี้ ทางด้านของฝั่ง OG แล้วก็ Into the Breach เงินห่างอยู่ สี่เค ครับคนละรุ่นเลยฮะ และนี่ก็มาครับ หยอดไปครับเต็มเต็มเน้นๆอิมเมอร์ชันตายครับท็อป สันบอกปาดคมๆ
Radiant's courier is dead.
และจะขึ้นเป็นอากานิมด้วยฮะทางด้านตัวของฝั่ง Oracle ครับ Lane of Destiny มาดูฝั่งนี้ไหลเข้ามา Fortune หยอดไปฮะ เอาแล้วตัวละร้อย เก็บแบบอิมรอยครับท็อปสันแล้วก็ถอยไปฮะ Active ไป Regeneration cooldown หกวินาทีเองครับ Fortune บีบมาโนวันจัดการตี tower เสาซอมบี้ไปแล้วก็หยอดมาต่อฮะหยอดแรงจัด กระโดดกระโดดไปครับ Respect ฝั่งนี้ว่าไงจะกลับได้เปล่าไม่ทันครับ Immersion ครับผม โดนนั่นคิดทราครับบดเข้าไป สโมกมายึดให้กราวก่อนหรือเปล่าฮะโอ้เสกลูกมาเจอพอดีด้วยครับแล้วรวบมาจังหวะนี้ ใส่หนักจะเต็มแล้วแอโร่ตามฟลามาต่อครับทางด้านเลโซครับเรียบร้อยครับเข้ามาปั๊บโลช่วยไม่ทันครับอาบาดอน ว้าวเลยครับเคออนไน บับโลมาเดินเข้าใส่ครับอาบาดอน เจอหน้าอิเมอร์ชันครับสับยับยับเลยครับฟอร์จูเนนแล้วก็เตรียมหยอดเพียวเฟสปิดลงไปฮะ อันสต็อปเบิลของนั่นท็อปสัน ปปีมาเป็นนั่นดาวตกเลยฮะ สตาร์สตอม
Donuts cut.
ไล่มาแฟร์ผ่านหัวไปเสกเลยฮะลูก โอบล้อมไว้ไม่ได้เดินครับทางด้านของฝั่งซิฟเรียบร้อย สิบสองต่อหนึ่งครับผม OG กับนั่น Into the Beat ฮุกมาครับฟอร์จูเนนแปะลงที่เซฟเลยครับไหลไปตามล็อกขาแบบหนักๆราดอนเจอร์มาครับเขาคล็อกหนึ่งจับล็อกไปต่อยิงคออีกสักทีครับผม ทางฝั่งโอเทเกอร์ตายครับไม่รอด เพอร์คล็อกเปิดไล่มา กระตุกไปแบบเล่นเซาครับ ทางด้านนี้เพจก็สเปลาเปิดไว้ใส่อิเมอร์ชันอิเมอร์ชันไม่รอดฮะคิลลิ่งสปีครับของนั่นโนวัน มาเป็นกริเมียนะ จับล็อกไว้กันนี้ ยังไงกันต่อ ไม่ได้เดินครับสุพรีม หมุนกันไปหมุนกันมาตอนนี้ ท็อปสันก็ชาร์จไปครับล็อกครับ ตัวละสองร้อยสิบนะเดินเสาเคมโอเวอร์ลอด มูมาตัดจากด้านหลังหรือเปล่าเลยอิมเมอร์ชันเข้าแทงไปเปิดเฟสกอเลมมาละลายไปกับอิมเมอร์ชัน ด้านนำฝั่งมาดอครับสับยับยับคลิปเนี่ยจะล็อกขาสองครับ บี เค บี เปิดช้าไปหนึ่งครับสุพรีมแล้วก็แตกพ่ายไปฮะ หรือเปล่าว่าไม่มี บี เค บี ด้วยครับมีแค่ออคิดพักรออยู่ไว้ที่ด้านของนี้เพจครับฟอสวิตเคลือบให้ยังไงดีก็เอาละเข้าโดนนวดยังไม่หยุดนะครับ ไล่ตีไล่ฟาดไปครับไซเลนเดลเสาเดลเสาเรียบร้อยไปฮะเกือบตายครับเลโซด้านขวานี่ครับโนวันครับแลกกันนั้นโอเทเกอร์อยู่โอเทเกอร์ถอยครับ วางเลนออฟดิสนีมาแล้วก็ฮิลไปครับ รีเวอร์ชันก็มาฮะ ฝั่งนี้ก็เปิดไปฮะโดนไซเลนเบิร์ดมายกเก่าคอกเวิร์ก แปลไปแล้วก็ฮุกมาจังหวะนี้เพาฟล็อกนอกออกไปหมดเลยครับคลิปหนึ่งจับล็อกมาที่สตอมสตอมไม่รอดกับสุพีมไหลต่อที่ซิปซิปก็แตกพ่ายกับดับเบิลคิวนั่นโนวันฮะ ออกเปิดเปิดคมๆครับที่เหลือเพื่อนก็รอเคี้ยวแล้วรอกลืน เรียบร้อยเลยครับมีลาน่าครับเข้าไป ทำการดึงคีย์แต่ว่าอัปดอนครับว้าครับมันก็มาตัดก่อนนะ กดไปหนึ่งโดดเหลือหนึ่งโดดครับ โดดออกไป Respect Arrow ตัดซะด้วยครับส่วนนั่นฝั่งรับสายครับยืนแช่เลยครับเอาไงกันดีครับฟอสเมนเคลือบไว้ แล้วก็กริมเมอร์ไปชาร์จทางด้านของฟอร์จูเนนครับใส่หนักจัดเต็ม และนี่ครับทุบยาวๆต่อล่าบอลดาวสาวลงรัวๆครับยอดเพียวเฟรมใส่โอเทเกอร์โอเทเกอร์ตายครับ ส่วน Respect ก็ตายจนได้ครับไล่ล่ากันอยู่ขนาดนั้นนะน่าจะจัดเลย หวานจ้วงไปฮะ บอลนิ่งจอดข้างๆกับผมได้ไงดีครับทุบตลับปรับไปก็โอเทเกอร์ซัดยาวต่อฝ่ายนั้นสุพีมเรียบร้อยครับเลนออฟเดซินี่ครับยืนในฝนนะปลด ทิวมาเรื่อยๆครับเลสเปกต้องโดดถอยออก damage ปิดไม่ลงครับแบบนี้ซัดหน้าใส่ด้านฝั่งโอเทเกอร์โอเทเกอร์ตายครับซื้อเกิดมาสตอร์สปริตแล้วรวบมาใส่ด้านฝั่งรูบิกรูบิกร่วงกันไปครับได้มิลนาก็ซื้อเกิดเหมือนกันแล้วตอนนี้สตอร์มว่าไงครับโดนนั่นโนวันไคสับติดไซเลนมายาวๆครับเรียบร้อยไปส่วนหลังนี้อิเมชั่นก็แตกพ่ายครับแล้วจีจีคอฮะ ไล่ไปเลยครับพี่ท็อป ยอดพันลงไป แม่ ยี่สิบห้านาทีจบเกมไวครับ OG ครับปิดทางด้านฝั่งอินทูบิชลงไป บ้านแตกสองทางไงก็ยอมนะฮะยื้อไปกว่านี้ก็โดนนวดจนระเบิด มาเกมแรกก็เข้มแล้วพี่ท็อปครับ Oracle mid lane ของเขา แต่ที่สำคัญคือ timing ของนั่นฝั่งทีม OG เป๊ะมากนะ เพราะอย่างที่ผมบอกคือ carry อับดอนเนี่ยหลายทีมเล่นและแตกนะ เพราะว่าต้องเข้าใจสภาพ lane phase ของฝั่งตรงข้ามด้วยครับถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา สู้เลนไม่ได้ถล่มไม่ได้ครับทางด้าน OG ก็เลย snowball ครับแบบเต็มๆเลยฮะ ก็นะฮะจบ lane phase มานั้นเนเจอร์เพจครับโยกเลนไปช่วยอับดอนตีป้อมฮะรอบนอกทั้งหมดครับ แล้วเกม gank เกมเดินของนั่น Oracle ก็บดได้อีกครับเพราะว่า Oracle นี่กดหน้าเน็ตแบบยุบยับ lane phase ก็ยับเลยฮะทางด้านฝั่ง Into the Beast ครับฆ่าไม่ได้เลยฮะ เป็นทางด้านฝั่ง OG นี่จัดเลนชนแบบเดือดๆฮะจัดเลนดีด้วยนะ พอเอาทางด้านฝั่งอับดอนครับไปเจอกับ Chaos Knight นะแล้วก็เนเจอร์เพจครับไปชนกับด้าน Beastmaster นั่นเองฮะ offlane ชน offlane carry ชน carry นะ gap ของการฟาร์มมันก็เลยกว้างจัดๆครับ OG แถมยังได้ฆ่าด้วยนะ และต้นเกมต้องชนนะเซฟนั่นแหละครับเซฟนี่คือ เดินเกมหนักจัดๆเลยฮะ ช่วยทั้งเลนล่างแล้วก็เลนฝั่งทางด้าน mid lane Oracle นะ เกมนี้สตาร์ทแย่ไปหน่อยครับทางด้าน Storm Spirit ครับ รู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องฟาร์มอยู่ประมาณนึงครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ เพราะโดนฆ่าตั้งแต่ต้นเกมไปถึงสามตัวศูนย์ สามนะยาวเลยทีเดียว ไหนจะรูบิกยกไหนจะ Clockwerk hook ตัดนะฮะ Oracle ชาร์จเต็มเวลาอีกอับดอนสับติด silence อีกหนักๆฮิวไปหมื่นกว่า Oracle แค่เพียงยี่สิบห้าทีคุ้มๆเลยฮะ แล้วการนิมของ Oracle เวลาวางไอ้ ปลอยฝนมาเนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูด้วยแล้วก็ฮิวด้วยฮะจี๊ดจ๊าดจัดจัดอับดอนมันก็ฮิวได้ด้วยเช่นกันนะฮิวคนอื่นนะนั่นคือทางด้านมิสคอยนั่นเอง